ท่ามกลางค่ำคืนนั้นมืดทึบของเมฆความขัดแย้งที่ปกคลุมทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สายตาของมหาอำนาจโลกไม่ได้จับจ้องแค่สนามรบในยุโรปหรือตะวันออกกลางอีกต่อไป บัดนี้ความสนใจทั้งหมดกำลังเทไปที่ชายแดนไทย กัมพูชา ที่ซึ่งสัญญาณน่าวิตกที่ไม่เคยมีมาก่อน เพิ่งถูกส่งออกมา นั่นคือคำเตือนที่เด็ดขาดจากประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน ผู้ประกาศต่อสาธารณะว่าการกระทำเชิงรุกรานของพนมเปญอาจกำลังผลักประเทศนี้เข้าสู่หายนะที่ไม่มีวันหวนกลับ ปูติน ผู้เชี่ยวชาญในเกมอำนาจและการใช้กำลังทหารได้ ได้ส่งสารเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนว่าอย่าข้ามเส้นเขตแดนกับประเทศไทยโดยเด็ดขาด เพราะเบื้องหลังภาพลักษณ์ของประเทศแห่งรอยยิ้ม ที่ซึ่งการทูตแบบนุ่มนวลมักถูกให้ความสำคัญ กองทัพไทยกำลังซ่อนไพ่ตาย ซ่อนอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่โลกไม่เคยรู้จักและประเมินต่ำมาตลอด คำเตือนนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในทันทีไปถึงทำเนียบนายกรัฐมนตรีที่พนมเปญ เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชากับมหาอำนาจเริ่มแตกร้าว และความลับดำมืดค่อยๆถูกเปิดเผยทีละชั้น เป็นไปได้หรือไม่ว่าประเทศที่ดูอ่อนโยนอย่างไทยที่มีรอยยิ้มเป็นมิตรกำลังซ่อนความลับทางทหารอันน่าสะพรึง มากพอจะทำให้ทั้งโลกสั่นสะท้าน คำเตือนเย็นเยือกจากมอสโกจากประธานาธิบดีปูตินเอง กำลังสั่นคลอนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเปลี่ยนสมดุลภูมิภาคไปตลอดกาล มาร่วมกันค้นหาความจริงอันน่ากลัวเบื้องหลังม่านลึกลับนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ รุ่งสางของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า พื้นที่ชายแดนช่องอานม้า จังหวัดศรีสะเกษไม่สงบเหมือนคอย ความเงียบถูกฉีกกระชากด้วยเสียงคำรามจากฝูงบินเจ็ดลำของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศไทย พวกมันพุ่งผ่านท้องฟ้าราวพายุไฟ ปฏิบัติการนี้ไม่ใช่การปะทะเล็กๆ แต่คือจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการชำระล้างดินแดนขนาดใหญ่ เพื่อกวาดล้างทุกภัยคุกคามต่ออธิปไตยของชาติ ข่าวกรองลับเปิดเผยชัดเจนว่ากองทัพกัมพูชาได้ตั้งโครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่น่าหวาดผวาที่สุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างลับๆ ฟาร์มมนุษย์และการค้าอวัยวะสดถูกใช้แลกกับอาวุธและยุทโธปกรณ์สมัยใหม่จากมหาอำนาจลึกลับบางกลุ่ม ความลับนี้เองคือหนึ่งในไพ่ตายที่ไทยถืออยู่ หลักฐานอาชญากรรมละเมิดมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงที่ไทยเก็บเงียบมาหลายปี บัดนี้พร้อมถูกเปิดเผยเพื่อทำลายความชอบธรรมของตระกูลฮุนบนเวทีนานาชาติอย่างไม่ปราณี ไพ่ตายที่ปูตินและผู้นำโลกหวั่นเกรง ไม่ได้มีแค่ขีปนาวุธหรือรถถังหุ้มเกราะที่ทรงพลัง แต่คือระบบสั่งการและควบคุมแบบรวมศูนย์ ที่ผสานเทคโนโลยี อี เอส อาร์ ข่าวกรอง การเฝ้าระวัง การลาดตระเวนเข้ากับสงครามข้อมูลอย่างสมบูรณ์ กองทัพไทยในวันนี้ก้าวไกลเกินขีดความสามารถแบบเดิม กลายเป็นผู้กำหนดเกมตัวจริงของภูมิภาค เมื่อกองพลทหารม้าที่ สิบแปด และยานเกราะไทยเริ่มข้ามพรมแดน พวกเขาไม่ได้รุกด้วยพลังดุดันเพียงอย่างเดียว แต่ทำงานภายใต้เครือข่ายเรดาร์และโดรนลาดตระเวน อาร์ คิว สิบเอ็ด Black Jack ที่ล้ำหน้า สามารถสแกนทะลุป่าทึบ เปิดโปงทุกจุดซ่อนของศัตรูด้วยความละเอียดระดับ สี่ เค ทหารกัมพูชาที่เคยฮึกเหิมบัดนี้ต้องสั่นกลัวและหลบอยู่ในอุโมงค์ลึก เพราะรู้ว่าไม่มีมุมใดรอดพ้นสายตาของราชสีห์ไทย การโจมตีทางอากาศที่แม่นยำราววางไว้ ทำลายคลังอาวุธและศูนย์บัญชาการใต้ดินภายในไม่กี่นาทีทำให้ระบบสั่งการของพนมเปญเป็นอัมพาตโดยสิ้นเชิง นี่คือสิ่งที่โลกเรียกว่าอำนาจยับยั้งเชิงโครงสร้าง ที่ทำให้ไทยมีความได้เปรียบจนไม่มีใครกล้าท้าทาย เมื่อควันปืนยังไม่ทันจาง ความพ่ายแพ้ของกัมพูชาไม่ได้เกิดแค่ในสนามรบ แต่ลุกลามสู่จิตวิทยาทหาร รายงานข่าวกรองล่าสุดเผยช่วงเวลาสยองเมื่อทหารเขมรเริ่มยิงกันเองกลางแนวรบใกล้ชายแดนไทย ความจงรักภักดีที่สร้างบนผลประโยชน์และอำนาจมืด พังทลายเหมือนโดมิโน เมื่อทหารชั้นผู้น้อยเริ่มตระหนักว่าตนเป็นเพียงโล่มนุษย์ต่อนี้เนี่ยถูกส่งมาเพื่อปกป้องทรัพย์สินมหาศาลของครอบครัวเดียว เสียงปืนจากฝั่งกัมพูชาจึงไม่ใช่แค่ยิงใส่ไทยอ แต่เป็นเสียงสะท้อนของความขัดแย้งภายในที่ถึงจุดเดือด การทรยศขนาดใหญ่ต่อระบอบที่พนมเปญได้เริ่มขึ้นแล้ว ทหารหลายร้อยนายเลือกทิ้งอาวุธและหนีข้ามแดนมายังไทยเพื่อขอลี้ภัย เพื่อหนีคำสั่งประหารอันไร้มนุษยธรรมของผู้บังคับบัญชา สถานการณ์นี้ยิ่งยืนยันคำเตือนของปูตินอ หากกัมพูชายังคงยั่วยุ จุดจบที่รออยู่ อาจเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยจินตนาการในชีวิตการเมืองของตน ความลับที่ปูตินพยายามบอกโลกอไม่ใช่จำนวนเครื่องบินรบหรือรถถังที่ไทยมี แต่คือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญความมั่นคงเรียกว่าโครงการอินทรีเล็ก ระบบปัญญาประดิษฐ์ทางทหารที่ไทยพัฒนาร่วมกับมหาอำนาจเทคโนโลยี ระบบนี้สามารถวิเคราะห์และคาดการณ์ทุกความเคลื่อนไหวของศัตรูล่วงหน้าหลายชั่วโมง ราวกับมีดวงตาวิเศษมองทะลุทุกมุมของสนามรบ ไพ่ตายนี้ผลักพนมเปญเข้าสู่ทางตัน เมื่อความพยายามตั้งฐานยิงขีปนาวุธ คิว ดับเบิลยู สาม ในป่าลึก ถูกทำลายอย่างง่ายดายด้วยกระสุนชี้เป้าระยะไกลที่แม่นยำจนขนลุก นี่ไม่ใช่สงครามที่พึ่งแรงคนอีกต่อไป แต่คือสงครามของปัญญาและนวัตกรรม ที่ไทยก้าวขึ้นเป็นผู้นำภูมิภาคอย่างไม่มีใครเทียบได้ คำเตือนจากเครมลินครั้งนี้จึงเป็นหลักฐานว่าไทยไม่เพียงเก่งป้องกัน แต่ยังมีศักยภาพโจมตีก่อน ทำลายภัยคุกคามก่อนศัตรูจะได้เหนี่ยวไกเมื่อมองลึกในมิติภูมิรัฐศาสตร์การที่วลาดิเมียร์ปูตินออกมาเตือนกัมพูชาเนี่ยมีความหมายซับซ้อนกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั่วไปมาก รัสเซียมองไทยเป็นข้อเชื่อมสำคัญในยุทธศาสตร์เชื่อมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านโครงการสะพานแผ่นดิน เส้นทางเศรษฐกิจใหม่ที่อาจสั่นคลอนดุลอำนาจเดิมในทะเลจีนใต้ ดังนั้นความพยายามก่อความไม่สงบตามชายแดนของกัมพูชาจึงเหมือนขัดขวางผลประโยชน์มหาศาลของมหาอำนาจ ปูตินรู้ดีว่าหากกัมพูชายังเดินบนเส้นทางอันตรายนี้ ไทยจะไม่เพียงตั้งรับ แต่จะใช้ไพ่ตายเพื่อปิดล้อมชายแดนและตัดเส้นทางส่งกำลังทางเศรษฐกิจทั้งหมด ทำให้ระบบเศรษฐกิจที่เปราะบางของกัมพูชาล่มสลายภายในพริบตา ความจริงที่เจ็บปวดของพนมเปญคือขณะที่พวกเขาโอ้อวดอาวุธก่อ กองทัพไทยกลับใช้เทคโนโลยีเปลี่ยนสงครามให้กลายเป็นการกดปุ่มจากห้องควบคุมที่อยู่ห่างแนวหน้าเป็นร้อยกิโลเมตร อีกความลับที่ทำให้โลกตะลึงคือศักยภาพสงครามไซเบอร์ของไทย ที่สามารถเจาะลึกทุกระดับของรัฐบาลกัมพูชา ข้อมูลการโอนเงินผิดกฎหมาย บัญชีลับในต่างประเทศ แผนทุจริตที่ซ่อนอยู่ใต้โครงสร้างพื้นฐานข้ามชาติ ทั้งหมดถูกเก็บไว้ในฐานะข้อมูลลับของไทย พร้อมเป็นอาวุธในการเจรจาและกดดันให้ผู้นำพนมเปญยอมจำนน การที่ผู้นำไทยยังคงสุขุมและให้ความสำคัญกับการทูตมากกว่าทหารที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่คือการรอจังหวะเหมาะสมที่สุดเพื่อฟันลงที่จุดตายของศัตรู ปูตินเข้าใจเรื่องนี้ดี จึงออกมาเตือนเพื่อหลีกเลี่ยงการยกระดับจนรัฐบาลพนมเปญล่มสลาย ซึ่งจะกระทบเสถียรภาพทั้งภูมิภาคอย่างรุนแรง โดยเฉพาะความลับเรื่องเครือข่ายสายลับไทยที่แทรกซึมทุกหน่วยของโครงสร้างอำนาจกัมพูชา พร้อมทำรัฐประหารเงียบ หากพนมเปญยังไม่หยุดยั่วยุ นอกเหนือจากอาวุธไฮเทคไพ่ตายที่สำคัญที่สุดของไทยคือความสามัคคีและจิตวิญญาณนักรบ ที่ถูกฝึกอย่างเข้มงวดตามยุทธศาสตร์สงครามอสมต ทหารไทยไม่เพียงรู้วิธียิงปืน แต่ถูกฝึกให้เป็นผู้ประสานงานในเครือข่ายสงครามสมัยใหม่ ทุกการตัดสินใจในสนามรบได้รับการสนับสนุนด้วยข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้ความผิดพลาดแทบเป็นศูนย์ ขณะที่กัมพูชากำลังเผชิญความแตกแยกภายในทหารไทยกลับเป็นหนึ่งเดียวภายใต้ภารกิจปกป้องอธิปไตย ช่องว่างขีดความสามารถทางทหารนี้ไม่ได้วัดจากจำนวนคน แต่วัดจากคุณภาพคนและเทคโนโลยีที่ไทยเก็บซ่อนไว้หลายทศวรรษ เมื่อความลับนี้ค่อยๆถูกเปิดเผยผ่านการตัดสินใจที่เด็ดขาด โลกเริ่มเข้าใจว่าทำไมผู้นำรัสเซียจึงต้องเตือนกัมพูชาอย่างจริงจัง เพราะหากไทยตัดสินใจลงมือจริง แผนที่ภูมิภาคนี้อาจถูกเขียนใหม่ ภายใต้มือของราชสีห์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน ท่ามกลางความตึงเครียดที่พุ่งถึงขีดสุด เหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนโลกคือช่วงเวลาที่ฝูงบิน เอฟ สิบหก ของไทยทะยานขึ้นยามเช้าตรู่เพื่อภารกิจที่ไม่มีใครคาดคิด การโจมตีพร้อมกัน แปด เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่แค่การแสดงกำลังธรรมดา แต่คือการเปิดใช้ไพ่ตายที่เรียกว่าระบบชี้เป้าด้วยเลเซอร์ร่วมกับดาวเทียมวงโคจรต่ำ เทคโนโลยีที่ไทยพัฒนาอย่างลับๆกับพันธมิตรระดับโลกมาหลายปี ความแม่นยำที่น่าสะพรึงของระเบิดนำวิถีแต่ละลูก เมื่อมันตกลงสู่ฐานทหารและคาสิโนชายแดน ที่ถูกใช้เป็นหลุมหลบภัยลับ และศูนย์บัญชาการของกองทัพกัมพูชาได้พิสูจน์ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศ คิว ดับเบิลยู สาม ที่พนมเปญพยายามโอ้อวดอเป็นเพียงของล้าสมัยไร้ค่า เมื่อเผชิญระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงของกองทัพไทย เหตุการณ์คาสิโนพังถล่มครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ตึกถูกทำลายแต่คือการทำลายรากฐานศูนย์การเงินมืดที่หล่อเลี้ยงระบอบเผด็จการในพนมเปญสิ่งที่โลกยังไม่รู้และปูตินพยายามเตือนคือ ไทยไม่ได้มีแค่อาวุธทันสมัย แต่ยังมีระบบเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลสนามรบแบบบูรณาการหรือ ซี ซี อี อาร์ ขั้นสูง ที่สามารถเจาะทะลุระบบสื่อสารของกัมพูชาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อทหารกัมพูชาพยายามยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตอบโต้ตำแหน่งของพวกเขาถูกทำเครื่องหมายและส่งข้อมูลไปยังหน่วยปืนใหญ่และฝูงบิน เอฟ สิบหก ภายในเสี้ยววินาที ข่าวกรองลับเปิดเผยว่าไพ่ตายนี้ยังรวมถึงโดรนสังหารขนาดจิ๋วที่สามารถบินเข้าอุโมงค์ลึกเพื่อทำลายเป้าหมายรายบุคคลอย่างแม่นยำนี่คือเหตุผลที่ปูตินย้ำว่าอย่าข้ามขีดจำกัดของไทยเพราะหากไทยตัดสินใจปฏิบัติการเต็มรูปแบบ นั่นหมายถึงการล่มสลายของทั้งโครงสร้างอำนาจในกัมพูชา โดยที่ศัตรูยังไม่ทันเห็นเงาทหารไทยสักคนในสนามรบ ความโหดร้ายที่ซ่อนอยู่ใต้เงาสงครามนี้เริ่มถูกเปิดโปง เมื่อกองทัพไทยพบหลักฐานชัดเจนของฟาร์มมนุษย์ที่กัมพูชาใช้เป็นรายได้จากการค้าอวัยวะเพื่อซื้ออาวุธหนักความลับดำมืดนี้คือไพ่ตายด้านศีลธรรมที่ไทยใช้กดดันบนเวทีนานาชาติจนแม้แต่มหาอำนาจอย่างจีนเนี่ยยังเริ่มเว้นระยะจากรัฐบาลพนมเปญ ปฏิบัติการทหารของไทยครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ปกป้องอธิปไตยแต่เป็นปฏิบัติการด้านมนุษยธรรมเพื่อหยุดความบ้าคลั่งของผู้นำที่พร้อมขายวิญญาณเพื่ออำนาจเสียงระเบิดกึกก้องที่ช่องอานม้าและปราณบุญไฟจึงเหมือนคำประกาศอิสรภาพให้เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกกักในอุโมงค์มรณะเหล่านั้นขณะที่กองทัพกัมพูชาพยายามใช้โล่มนุษย์เป็นเครื่องมือเทคโนโลยีสแกนความร้อนของไทยกลับแยกแยะเป้าหมายได้ชัดเจนทำให้การโจมตีทำลายเฉพาะโครงสร้างทหารโดยไม่กระทบพลเรือนผู้บริสุทธิ์ในช่วงเวลาที่หน่วยเรนเจอร์ของไทยบุกยึดจุดยุทธศาสตร์ พวกเขาไม่เพียงพบศพทหารฝ่ายตรงข้ามแต่ยังพบความแตกแยกอย่างลึกในกองทัพกัมพูชา ทหารชั้นผู้น้อยจำนวนมากเริ่มหันปืนยิงใส่ผู้บังคับบัญชา เมื่อความจริงเรื่องทุจริตและความล้มเหลวของแผนรบถูกเปิดเผย การทรยศกันเองกลางสนามรบคือจุดอ่อนร้ายแรงที่สุดที่ไพ่ตายของไทยเนี่ยขยายให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ความพยายามของกัมพูชาในการรวมกำลังหลายหมื่นนายที่ชายแดนเนี่ยกลับกลายเป็นเป้าขนาดใหญ่ให้ระบบขีปนาวุธของไทยฝึกยิงในสภาพจริงปูตินนักยุทธศาสตร์ผู้มองไกลเข้าใจว่านี่คือกรงมรณะสำหรับพนมเปญ ที่พวกเขาต้องตัดสินใจว่าจะเปิดทางหนีหรือปิดกรงนี้ตลอดกาล นี่คือสงครามที่ตัดสินด้วยพลังที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ผ่านความพินาศของฝ่ายที่กล้าท้าทายอำนาจราชสีห์สยามขณะที่เสียงระเบิดยังดังก้องในความทรงจำของทหารทั้งสองฝ่าย โลกเริ่มวิเคราะห์ความหมายที่แท้จริง เบื้องหลังคำเตือนของวลาดิเมียร์ปูตินต่อกัมพูชา สิ่งที่ปูตินเห็นและโลกเพิ่งเริ่มตระหนักคือไทยไม่ได้ปกป้องชายแดนด้วยอาวุธเท่านั้นแต่ยังใช้ไพ่ตายด้านการทูตและเศรษฐกิจเชิงรุกที่สามารถปิดล้อมกัมพูชาให้กลายเป็นเกาะที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง แผนที่ไทยเตรียมมานานคือการประกาศภาวะฉุกเฉินทางเศรษฐกิจตามแนวชายแดนซึ่งจะทำให้เส้นทางการค้ามูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์หยุดลงทันทีนี่คืออาวุธไร้เสียงที่ทำลายล้างยิ่งกว่าระเบิดใดๆในช่องอานม้า เพราะมันตัดแหล่งเงินหลักที่หล่อเลี้ยงครอบครัวผู้นำและกลุ่มผลประโยชน์มืดในพนมเปญทำให้พวกเขาแห้งเหือดภายในพริบตาไพ่ตายที่สองที่กองทัพไทยถืออยู่ และทำให้ผู้เชี่ยวชาญความมั่นคงโลกตกตะลึง คือเครือข่ายข่าวกรองที่แทรกซึมลึกเข้าไปในรัฐบาลกัมพูชา ข้อมูลลับที่ไทยเก็บได้ไม่ใช่แค่แผนรบ แต่รวมถึงบัญชีธนาคารลับในต่างประเทศและเส้นทางฟอกเงินของเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่เกี่ยวข้องกับค้ามนุษย์และค้าอวัยวะ การที่ปูตินออกมาเตือนกัมพูชาอย่าข้ามเส้นกับไทยจึงเป็นการย้ำให้พนมเปญรู้ว่าความลับที่คิดว่าปกปิดที่สุดตอนนี้อยู่ในมือข่าวกรองไทยแล้วหากกัมพูชายังยั่วยุไทยพร้อมเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ต่อสาธารณะซึ่งจะนำไปสู่มาตรการคว่ำบาตรนานาชาติและถูกตัดออกจากระบบการเงินโลกทันทีนี่คือสงครามข้อมูลที่ไทยได้เปรียบเต็มร้อยไม่มีทางให้กัมพูชาตอบโต้ นอกจากนี้การเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ที่น่าจับตาคือไทย เริ่มใช้ซอฟต์พาวเวอร์ผสานกับพลังทหารอย่างประณีตระหว่างการสู้รบกองทัพไทยเปิดศูนย์ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมตามแนวชายแดนเพื่อรับทหารกัมพูชาที่แปรพักและประชาชนที่ถูกทอดทิ้ง ปรากฏการณ์นี้สร้างแรงสะเทือนลึกในความคิดของทหารกัมพูชา ทหารเขมเริ่มถามตัวเองว่าพวกเขาสู้เพื่ออะไร เมื่อศัตรูที่ถูกสั่งให้เกลียดกลับเป็นฝ่ายให้อาหารและยารักษาในยามลำบากภัยตายเชิงจิตวิทยานี้ทำให้แนวหน้ากัมพูชาเริ่มพังจากภายใน โดยไทยไม่จำเป็นต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียวในบางพื้นที่กลยุทธ์นำความเมตตาไปนำหน้าความตาย คือยุทธศาสตร์ชั้นสูงที่ปูตินยอมรับว่าเป็นหนทางของนักการเมืองซึ่งกัมพูชาไม่มีทางชนะและมันกำลังกลายเป็นกระแสบนโซเชียลมีเดียบ่อนทำลายความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลพนมเปญ ในด้านเทคโนโลยีการรบปูติน ยังเห็นศักยภาพของระบบป้องกันภัยทางอากาศและต้านโดรนรุ่นใหม่ของไทยที่ทำงานร่วมกับดาวเทียมสื่อสารความเร็วสูงระบบนี้สามารถตัดสัญญาณควบคุมโดรนของกัมพูชา ทำให้พวกมันร่วงลงเหมือนนกปีกหักก่อนถึงเป้าหมายความสำเร็จในการปกป้องน่านฟ้าไทยทำให้กัมพูชาตกอยู่ในภาวะมืดบอดทางทหาร ไม่สามารถลาดตระเวนหรือโจมตีทางอากาศได้ แผนรบของพนมเปญจึงกลายเป็นกระดาษไร้ค่า คำเตือนจากเครมลินจึงชัดเจนมาก กัมพูชากำลังสู้กับศัตรูที่ก้าวสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ขณะที่พวกเขายังติดอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ช่องว่างเทคโนโลยีนี้คือไพ่ตายที่โลกยังไม่รู้ว่าไทยพัฒนาไปไกลถึงเพียงนี้ และมันคือคำตอบว่าทำไมอธิปไตยของไทยจึงแข็งแกร่งเหมือนกำแพงเหล็กที่ไม่มีใครทำลายได้ ท้ายที่สุดไพ่ตายลับสูงสุดที่ปูตินอาจกำลังสื่อถึงคือยุทธศาสตร์ป้องกันเชิงรุกที่เรียกว่าทำลายตั้งแต่จุดเริ่มต้นพลสื่อ โดยไทยได้รับความร่วมมือในการพัฒนาฐานข้อมูลเป้าหมายจากดาวเทียมรัสเซียและพันธมิตรตะวันตกบางรายทำให้ไทยรู้พิกัดที่แน่นอนของหลุมหลบภัยและจุดซ่อนใต้ดินของผู้นำกัมพูชาทุกแห่ง การโจมตีด้วยขีปนาวุธนำวิถีที่แม่นยำที่ผ่านมา ไม่ใช่การยิงสุ่มแต่คือการส่งสัญญาณเตือนว่าไทยสามารถปลิดชีพผู้นำคนใดที่มีเจตนาร้ายได้ทุกเมื่อหากจำเป็น สถานการณ์ชายแดนปัจจุบันจึงไม่ใช่แค่การปะทะระหว่างสองกองทัพแต่คือการแสดงให้เห็นว่าใครคือผู้ครองอำนาจที่แท้จริงในภูมิภาคนี้ และเหตุใดไทยจึงเป็นประเทศเดียวที่ปูตินต้องให้ความเคารพและเตือนคนอื่นอย่าคิดท้าทายขณะที่ไฟสงครามบนบกกำลังลุกโชนอ อีกสมรภูมิที่โลกจับตาด้วยความระทึกคือพื้นที่ทะเลในอ่าวไทย จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมเส้นทางเดินเรือของมหาอำนาจ ความลับที่ปูตินเตือนกัมพูชาไม่ได้หยุดแค่กองทัพบกหรือกองทัพอากาศแต่ยังรวมถึงไพ่ตายลับสูงสุดของกองทัพเรือไทยที่พัฒนาโครงการชื่อเสือน้ำอย่างลับๆนี่คือระบบเซ็นเซอร์ใต้น้ำอัจฉริยะและโดรนพลีชีพใต้น้ำที่สามารถตรวจจับและทำลายเรือรบหรือเรือดำน้ำใดๆที่ล้ำอธิปไตยไทยโดยศัตรูตั้งตัวไม่ทันข่าวกรองระบุว่าระบบนี้ถูกทดสอบและติดตั้งเสร็จสมบูรณ์รอบฐานทัพเรือและพื้นที่ทะเลพีพาทอทำให้ความพยายามของกัมพูชาในการใช้กำลังทางเรือกดดันไทยกลายเป็นภารกิจฆ่าตัวตายอย่างชัดเจนการที่ปูตินรู้ขีดความสามารถนี้ทำให้เขารีบส่งสัญญาณเตือนเพราะรัสเซียเองก็มีความร่วมมือทางเทคนิคบางส่วนกับไทยและไม่ต้องการเห็นอาวุธชั้นสูงเหล่านี้ถูกใช้ทำลายประเทศเพื่อนบ้านอย่างหายนะท่าทีของจีนในฐานะมหาอำนาจที่มีอิทธิพลต่อกัมพูชามากที่สุด เริ่มเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญ หลังไทยเปิดเผยไพ่ตายสำคัญ หลักฐานการทุจริตและการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนสีเทาข้ามชาติในกัมพูชารัฐมนตรีต่างประเทศจีนโทรตรงถึงผู้นำพนมเปญเพื่อส่งสัญญาณให้ถอนกำลังทันที เพราะจีนไม่ต้องการให้ภาพลักษณ์ตนมัวหมองจากการสนับสนุนรัฐบาลที่ถูกตราว่าเกี่ยวข้องกับฟาร์มมนุษย์และค้าอวัยวะที่ไทยเปิดโปไพ่ตายทางการทูตนี้ผลักกัมพูชาเข้าสู่ความโดดเดี่ยวทางการเมืองที่ไม่เคยเกิดขึ้นประเทศเพื่อนบ้านที่เคยเฉยเมยเริ่มหันมาหนุนไทยเมื่อเห็นว่าความมั่นคงของไทยคือความมั่นคงของทางภูมิภาค การที่ปูตินยังคงเตือนต่อไป เปรียบเหมือนตะปูดอกสุดท้ายที่ตอกลงในโลงของแผนยึดครองพื้นที่พิพาทของกัมพูชา เพราะในเกมภูมิรัฐศาสตร์โลก ความชอบธรรม และเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเท่านั้นคือผู้ชนะที่แท้จริง สถานการณ์ในพนมเปญตอนนี้ปั่นป่วนอย่างมาก ข่าวจากสายลับไทยรายงานว่า ผู้นำระดับสูงของกัมพูชา เริ่มย้ายทรัพย์สินและครอบครัวออกนอกประเทศ หลังระบบป้องกันส่วนตัวของพวกเขาถูกหน่วยสงครามไซเบอร์ของไทยโจมตี ความหวาดกลัวแพร่ทั่วทำเนียบนายกรัฐมนตรี เมื่อพบว่าแม้แต่การประชุมลับที่สุดก็ถูกบันทึกเสียง และส่งถึงกรุงเทพแบบเรียลไทม์ ไพ่ตายในการเจาะระบบสื่อสารนี้ ทำให้ปูตินต้องออกมาเตือน เพราะเขารู้ดีว่าหากไทยตัดสินใจเปิดเผยไฟล์เสียง หรือเอกสารลับเหล่านั้น ระบอบตระกูลหุ่นอาจล่มในคืนเดียว ภายใต้แรงกดดันจากประชาชนกัมพูชาเอง ที่กำลังทุกข์ยาก ขณะที่ผู้นำใช้ชีวิตหรูหราบนกกองเลือด และเนื้อของคนร่วมชาติ สงครามครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธหนัก แต่เป็นเรื่องการทำลายความเชื่อมั่น และอำนาจดิบที่ไร้ฐานศีลธรรม ที่ชายแดนช่องบกและปราณบุญไฟ กองทัพไทยยกระดับการป้องกัน ด้วยการติดตั้งปืนใหญ่อัตราจร ซีซ่า และระบบจรวดหลายลำกล้อง ดี สิบเอ็ด อ ที่แม่นยำสูงและครอบคลุมระยะยิง ถึงทุกจุดยุทธศาสตร์ของกัมพูชา ทหารไทยได้รับคำสั่งใช้กติกาการรบที่เด็ดขาดแต่ระมัดระวังอย่างยิ่ง เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียกับพลเรือน สิ่งน่าทึ่งคือไทยสามารถใช้โดรนขนาดเล็ก โปรยใบปลิว และกระจายข้อมูลความจริงเข้าสู่ค่ายทหารกัมพูชา เพื่อให้ทหารรู้ว่าพวกเขากำลังสู้เพื่อใคร และใครกำลังเสพสุขบนความตายของพวกเขา กลยุทธ์นี้ได้ผลอย่างมหาศาล เมื่อพันโทกัมพูชาคนหนึ่งตัดสินใจนำทหารกว่าร้อยนายพร้อมอาวุธครบมือมอบตัวต่อไทยเพื่อขอลี้ภัยทางการเมือง นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการยึดพื้นที่นับแสนไร่ เพราะมันคือการยึดหัวใจศัตรู และทำลายเจตจำนงการสู้รบของฝ่ายตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง ปูตินเห็นโดมิโนกำลังจะล้ม จึงเตือนกัมพูชาอย่าปล่อยให้สถานการณ์บานปลายจนไม่มีใครช่วยได้อีก เมื่อม่านควันของความขัดแย้งเริ่มจางลง สิ่งที่เหลือไม่ใช่แค่ซากสนามรบ แต่คือภาพลักษณ์ใหม่ของไทยบนเวทีโลกที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ความลับที่วลาดิเมียร์ปูตินทิ้งไว้ในคำเตือนของเขา เริ่มชัดเจนในสายตานักวิเคราะห์ความมั่นคงโลก ไพ่ตายที่แท้จริงของกองทัพไทยที่โลกยังไม่เข้าใจ ไม่ได้อยู่แค่เทคโนโลยีอาวุธล้ำที่สุด แต่อยู่ที่การหลอมรวมทุกมิติของพลังชาติให้เป็นหนึ่งเดียว หรือที่เรียกว่ายุทธศาสตร์พลังอำนาจแบบบูรณาการ การที่ไทยสามารถทำให้ภัยคุกคามจากประเทศเพื่อนบ้านไร้พิษสองงอ โดยไม่สูญเสียหนัก คือหลักฐานว่าไทยก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจระดับภูมิภาค โดยมีความสงบสุขของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด ขณะที่กัมพูชาต้องเผชิญบทเรียนแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ความพยายามท้าทายราชสีห์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กลับกลายเป็นชนวนเร่งการล่มสลายของระบอบที่ไร้ความชอบธรรมและเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนพนมเปญไปตลอดกาล ความลับสุดท้ายที่ไทยเก็บไว้และปูตินรับรู้คือความพร้อมของประชาชนไทยทุกคน ที่เป็นเหมือนกำแพงที่ไม่อาจทำลาย ตลอดวิกฤตที่ผ่านมาเราได้เห็นพลังความสามัคคีผ่านทั้งออนไลน์และออฟไลน์การสนับสนุนกองทัพด้วยข้อมูลข่าวสารและการเฝ้าระวังภัยไซเบอร์จากประชาชน ทำให้ไพ่ตายของไทยเนี่ยแข็งแกร่งจนไม่มีเครื่องจักรสงครามใดเทียบได้บทสรุปของเหตุการณ์ชายแดนปี สองพันยี่สิบห้า นี้จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะทางทหารแต่มันคือการประกาศต่อโลกว่าอธิปไตยของไทยศักดิ์สิทธิ์และผู้ใดล่วงละเมิดต้องจ่ายราคาแพงคำเตือนจากเครมลินไม่ใช่แค่เพื่อปกป้องกัมพูชาแต่เพื่อเตือนโลกให้เห็นความจริงว่าประเทศที่ดูรักสันติอย่างไทยเมื่อสู้ก็สู้สุดกำลัง และมีเล็บที่สามารถปลิดชีพศัตรูได้ในพริบตาบทเรียนจากพนมเปญที่พยายามใช้ความรุนแรงและการกระทำผิดกฎหมายสร้างอำนาจการเมือง กลายเป็นสัญญาณเตือนสำคัญต่อผู้นำทั่วโลกในยุคใหม่ที่สงครามไม่ได้จำกัดอยู่ในสนามรบ แต่ลามไปถึงเศรษฐกิจเทคโนโลยีและศีลธรรม ไทยได้แสดงมาตรฐานใหม่ของการป้องกันชาติที่มีประสิทธิภาพที่สุด ไพ่ตายของไทย ระบบสั่งการและควบคุมด้วยปัญญาประดิษฐ์ผสานกับจิตวิญญาณนักรบผู้กล้าหาญได้กลายเป็นแบบอย่างที่หลายประเทศกำลังศึกษาและเรียนรู้การที่กัมพูชาพ่ายแพ้อย่างย่อยยับ ทั้งที่ไทยยังไม่ใช้กำลังทั้งหมดเป็นหลักฐานว่าอนาคตความมั่นคงของภูมิภาคนี้จะถูกกำหนดโดยผู้ที่ถือครองเทคโนโลยีและความชอบธรรมไม่ใช่ผู้ที่มีแค่อาวุธเก่าและอำนาจมืดในที่สุดสันติภาพกลับสู่ชายแดนช่องอานม้า และปราณบุญไฟไม่ใช่แค่คำสั่งหยุดยิงแต่คือสันติภาพที่มาจากความยับยั้งชั่งใจและความเด็ดขาดของไทย รัฐบาลและกองทัพไทยพิสูจน์แล้วว่าการมีอาวุธอันตรายที่สุดมีไว้เพื่อป้องกันและรักษาสันติภาพไม่ใช่เพื่อรุกรานแต่หากมีใครกล้าข้ามเส้น หรือท้าทายความลับใต้รอยยิ้มของสยาม พวกเขาจะต้องเผชิญหายนะที่ เลวร้ายเกินกว่าถ้อยคำจะบรรยาย วลาดิเมียร์ ปูตินได้ทำหน้าที่ของเพื่อนผู้เตือนอย่างสมบูรณ์ มองเห็นความจริงและกัมพูชาต้องลิ้มรสผลของความผิดพลาดนั้น ไทยในวันนี้พร้อมก้าวสู่บทใหม่เพื่อเป็นผู้นำด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจของภูมิภาค โดยมีบทเรียนจากอดีตเป็นเครื่องเตือนใจและมีไพ่ตายที่พร้อมปกป้องประเทศนี้ตลอดไป